แซ่บดี
ย่ำส้มตำ
ก็ปวดฉีดยาเวียนมือว้ายไป สวัสดีเจสี่ ต้าวหยองสวัสดีค่ะ พี่ดานะคะ แม่มีความไปส่อง ผู้ชายค่ะไม่ได้ส่องลูกหรอกส่องผู้ชาย เอามีส่งปลาบ้านเนี่ยกูบ่นี่
มามี
เอา
มันมีเหรียญ
แต่ตุกกี้ก็ส่งให้กูเด้อ
บ่มีเหรียญ
กินได้ยังไง
ต้าวหยองวาวแซ่บๆน้ำเนี่ยครับ อย่าง ผู้ใดเนี่ย อีเฟิร์นบ่เฟิร์นมาใส่
อ๋อ โอ้ แรงมาก
เห็นไหม เจ้าว่าพีบีเนี่ยอาบน้ำแล้วเจ้าของนั่นเห็นอีอย่างอยู่
น้ำอะไรลำ
ไปรับตีเพื่อน
บ่มันว่า
เพิ่นไปอันธุระมา
พักปลอดสารพิษนอนตัวทอรถดูสวมนี่ แม่สีปิดวงแล้วจะจัดหยองศิลป์ จะพร้อมสนับสนุนค่ะขอบคุณมากค่ะ แม่ซีเอาปลาดุกบ่จ้า บ่ขับเอาอยู่จ้า
เจียว อย่างเจียวอย่างนี้ นี่เดียว
เจ้าอ่อนป่า
อย่าอยู่
เจโอ้ยไม่ได้กินเลย
ปิดเวทีประมาณ8:30นะคะกี่เวทีเสร็จประมาณ8:30มึงเด็กคำใหญ่ทะลูก ไปจะไปใจขบวนทะยวง
ทำตาเดียดตาดอน
แยกเข้าไป แยกเข้าไป เบ้าบ่นี่ขอบคุณครับ
โอ้ยกดไป
ทุโจตาสวดสูลูกกู คืนนี้ไปเล่นที่ไหน
แม่ล่ำ แม่ซีล่ำอยู่ใส่คำขึ้น
มันขึ้นแม่ยุทธ
มาบอก
แม่ไม่26 27พุ่น
ไหนนะพอ
มัน
ผม
มีแต่
คือ
เจ็ดเด้ครับเมซีเอาบอปลาดุกเอาอยู่จ้ากินแซ่บข้างน้องเต้ากินข้ามใหญ่ขากปานไม่เคยกินเนาะ แกงมาใหม่ครับมันย่ำปลากรอบพี่น้องกินข้าวกันเด้อ จะว่าเก็บทองเด้อ
แกงแล้วทำไมที่แกงหวายอยู่ล่ะ ใช่ไหม
ยังละมือ
ตากระเบิงตากระเบิง
มันมา ผมเลย
ตากระเบิงดู กูจะพิจารณาให้
นี่แม่แม่โอ้มันเป็นอันแปลกๆนะสีแปลกๆบ่เคยเห็นเขาเจ้าใส่พริกหลายบ่หรือยังไง
ตักมันมาเมืองแหม่ แกงมาใหม่แกงมาใหม่ไม่เป็นแกงหวานแกงหวานจะเป็นคอ
อ๋อ
ขนาดน้องเล่าดังขนาดน้องลาวดังแล้วยังวางตัวธรรมดาเนาะน้องเป็นดาเนี่ยเป็นตาเพลง จะว่าดังอยู่ใส่ดอก
น้องสาว
โอเคค่ะ หนูวางหนูมาจากเมืองนอกพุ่นล่ะต้าวหยองก็กลับ8 โมงหรือคะบ่ใครจะเลิกกับกลับเลยจ้า เพราะว่าหาหน้าที่เราก็โทษเอิญหรอดิ ลูกเฮ็ดไส้เมซี่ซื่อๆดอกปกติลูกกินข้ามน้อย ขออยู่น้ำมันมาจากปีเขาหูจักดีว่ามันแดกจังไหน
พอใจหลาย
เอาที่แข็งมันออกก่อนมันเคี้ยวยากกันที่แข็งหรอฟันสิหัก มันคำที่สองค่ะพี่น้องค่ะอันแรกก็จะตักปลาใส่ก่อนนะคะ ปลาเอาเลือกก้างออกเลยลูกเอาก้างออกแล้วก็ปลาอีกช้อนนะคะ ปลาสองช้อนนะคะแล้วก็ยังไม่พอใจก็จะตักปลาอีก3 ช้อนนะคะ เปลี่ยนเป็นน้ำจิ้มแล้วค่ะ น้ำจิ้มก็จะใส่พอประมาณนะคะแล้วก็จะเอาอีกเอาพวกเส้นพวกอะไรใส่อีกนิดนึงนะคะ พวกขนมจีนพวกอะไรใส่ให้มันเรียบร้อยแล้วก็
หยัด
แล้วก็แดกมาดิ5 4 3 2 1
คิดบอกเลย
เอาไปมือเลย
เหรอ
อันนี้ท่านว่าใจพี่หรอปกติเสียการสองทอนหรอกก็สิเอาปลาให้อีกนี่รอบเดียวปลาให้ทีเดียว
มีคนพาคลิปไปพร้อมกัน
เอ็นดูแม่ลูกคุยกัน อาจจะบอกว่ามวนไปไหนเด้อพี่น้องเด้อพอมันคิดจังสี่แล้ว แต่ไม่เลยว่าลูกหยองจะทานคำใหญ่นะลูกค่อยๆทานลูก
อันเนี้ยเนี่ยบ่ชินจริงเลยบ่ชินหู
ขังเบาสิ่งซื้อบ้านรับได้บ่
บ่
เอาพี่บ้าเลยออกไป
ตัวอีนะ
รอชมหยองศิลป์นะคะแม่สีค่ะ
มาดมดู
รับเป็นเรื่องสอดแจงเลยเนาะ
เบบโลมี
พี่มากินข้าว
อร่อย
ทำเรียงอย่างดีมา
เขาก็ขุนอยู่แซ่บ
แต่ว่าจะเคยอ่ะ แต่ว่าจะเคย เขากินไปแล้ว
ลูกเรียกละคุณเนาะ
ลูกชิ้น
อันนี้คืออันนี้อะไร ลูกชิ้นเหรอ ถามว่าวนเป็นเมซี่ว้าย นั่นละครไปไหนคะโอ้ยเนาะ
มีปลาแล้วก็มีแกง เห็ด
เนี่ย
แล้วก่อนกลับแล้วจ้ายาย
เอาต้ม
อยู่ตัวน้องเกมกับน้องกัน ต้าวหยอง ค่ะ กับน้องกันเอ็นกับน้องบี
น้องอิน
น้องเอรัตนสินจ้า
เออลมพรพ่อ ก็จะแตกโค้ง
เสด็จบ่เศร้ายังบ่ มานั่งบ่อยู่ไหนเก้าอี้
ยังเลย
ฟ้า
จะเกี่ยม
คำว่าให้ไม่มีสิ้นสุด
แม่สิบอก
ที่เป็นเสือวันแม่เลยอ่ะ
เกม แม่สิบอกวิธีล้างเสลด
ครับ
ซื้อน้ำเกลือมาล้างจมูกทุกเช้า
อะไรแม่
จมูกเศร้าแรงล้างเลยจมูก
แม่นบ่ อืม
เอาจิ้มอีกวะนี่ ยังได้ส่งวัน
เป็นมาตั้งบ่เป็น2 อาทิตย์แล้วบ่แม่ เสลดน้ำมูกไหลบ่หยุดนี่
นั่นแหละมันฝุ่นมันหลาย
แม่นฝุ่นมันโพดฝุ่นโพดแต่ละมื้อ
มันปนโผดโผดโผด
คนเยอะมากเข้าไม่ถึงเลยนะเมื่อคืน
นี่ เนี่ยล้างเจ้านี่แม่ โอ้ย
ไม่นี่คันพวกเป็นโดนก็สิเก็บหน้าเอิกเลยผมเริ่มเป็นฝุ่น ปอดว่าสะอาด
แม่น
เมื่อคืนคนเยอะไปเข้าไปถึงอัมพวันไปไหนจ้าคืนนี้เล่นแสดงจังหวัดไหน ก็จะมาปาจีนเขาบอกแปดเที่ยวหรอเบ
กาซ่อนอยู่ใช่หรอ
อืมอืมอืม
เสียงสาวเฟิร์นสิจ้าโอ้ยบอจ้าอีเฟิร์นเขาแกงดีมาได้
หาบ่วงก่อน
ถ้าสีบัวบอก
เมซี่บ้านเจ้าอยู่หมองไหนของสุวรรณอยู่บ้านกูลิงค่ะ
บอกไก่
พี่น้องเสือบอเอฟตั้งทายอิ่มด้วยกินน้ำก่อนสิอิ่มแล้วก็ลงช่องเรากินต่อเสีย
ก็เนี่ยอาจจะไปนอนก่อนเพราะว่าอยากนอนอยู่
จะไปใส่
เพราะว่ามันบ่ได้นอนเลย
จะไปเที่ยวน้ำตก
โอ้
น้ำตกที่ปตทเดี๋ยวอยู่ข้างอเมซอน
ห้องน้ำอยู่ไกลบ่
โอ้ยฝากกินฝากส่งของขวัญให้กูเถอะกูสิหนี
บ่มี
ให้มึงตายบ่
เอายังว่าบ่มีเหรียญถ้ามีผมส่งให้แล้ว
เอา ไปเติม
บ่มีเงิน พ่อไปเบิดแล้ว
สาธุเด้อหลวงปู่เจริญเลย
พ่อไปเก็บเบิดแล้ว
อยากเห็นเจซีมาอันเนี่ยนี่ มาบิ๊กเมาเทน
ครับผม
ปีหน้าสิไปเพื่อนที่หรอก มาเที่ยวน้ำตก เอาอีโดเอียง เขาอีโดเขาอีโตท่านไหนเนาะมาดิ จริงค่ะต้องใช้น้ำเกลือล้างจมูกฝุ่นเยอะช่วยได้เยอะตามที่ครูอีกบอกไว้ใช่ค่ะเพราะว่า
แม่ของเขาจะเจ็บเจ็บบ่
แม่สิปิดมือบาดนี้
ช่วยผึ่ง
เฮ้ยสร้างว่าขี้เดียดเนาะ
จากเป็นบาดพยักบูนี่
ว่าเป็นค่ะฉีดยาโอ้ยบ่เป็น
ไม่บาดพยัก ไม่หลัด อีบีมันสมัครผัวเขาเราไป
พูดอ่ะ เดี๋ยวจะสิว่าไป บอกเล่าว่าพัดเขาสู้กินนะ
บอไปกูไปทวงรับกูวงระเบียบมาเสียอีเน็ตรอใส่นะกู
แล้วมาผัดย่ำใดได้กินหลายที่อย่างนี้
แม่นี่ดิแม่มัน60 บาทประมาณนั้น120โลด
อืม
อีมันเอากำไรหลายดิ
แม่เนี่ยต้องเห็นต้องปล่อยยังมันหยัง
อืม
ลูกผู้ใดเอา ลูกผู้ใด
ลูกแม่น่ะ
เกียร์ที่จะก็สวยแท้ ขนาดเขาไม่ใส่มิวไม่เยอะได้ดิโอ้ฟิลเตอร์ได้ดิ
พี่พ่อ เราขายไหมตอนเขามาปีแรกๆไหม
แม่
ขายอยู่หน้าห้อง
ที่ แม่ขายอยู่หน้าห้องอ่ะโคตรแซ่บเลย
อืม
แต่ต้นบักม่วงไหม
นี่เอ๊ะ
แต่ต้นบักม่วงไหมแม่ ที่ว่าไม่เอาอันอีกคิงมานอนน้ำน่ะแม่
เออ
ว้าย
เฮ้ย
ต้องไปทัวร์เด้อ
ขอโทษนะคะ
บ่เคยเด้อ
ที่ว่านอนกกกันอยู่สองคนน่ะแม่
ที่บ้านผมไปหาอะไรเห็นเขาอยู่ในห้องตอนนั้นกำลังกอดกันอยู่น่ะ
แต่มึงตายว่าเจมส์
แม่ยายา
ของขวัญโอนเป็นเงินโลดเต้าโอนเป็นเงินมากอะไรขึ้นซื้อเอาดอก จะไม่ใช่ลายป้ายสีกูค่ะกูเสียหาย
ที่นี่ เมื่อนั้นว่าจะไปหาคิงอยู่นั่นในห้องเจ้านั่นแหละเปิดไปอ้าวมันอีคิงมาได้แท้มันอีว่านอนอยู่
ว้าย
แม่มันเมื่อไหร่จะบาทนี่
แต่ว่าอ้าวเจ๊สี่ล่ะไม่รู้ไปไหนวะนะ
อุ้ยท่านอยู่ขันช่วงนั้นคอยท่านอยู่เออเขามาท่าน
เออคนนั่นละ
นั่นแม่บีแล้วก็หูแม่ผมก็บ่ฮู้
อีบีมึงสิบอกอีหยังบี
บอยหนูไม่ได้หมายถึงเรื่องแม่
ไปอีกเห็นตัวว่าอีกว่านี่
โอ้ไม่
อาชีอีกว่านี่แม่มัน
เอ๊ะ
หาแม่มีอยู่จี
นี่
บ้านหัวกระหูได้นี่
อาชีพได้สู
เอาแม่
ผู้น้อยๆที่เขาตายแล้วตอนนั้น
หน้าน้อยๆแหลมๆนะ
อีที่มันตายน่ะนะ
แม่น
โอ้ยเป็นบ้าตี
แม่ถึกลุ่มอ่ะ
ไม่เอียชีได้สูกินนะอีน้อยจอยขาวๆตี
อีมันตาย
อีนั่นไม่เป็นไรค่ะเห็นคลิปเมสซี่กับเปิดกับน้องคิงอยู่ระเบียบอยู่ว้าย บ่มีหรอกค่ะเพื่อท่าที่ตอนไหน
เห็นบ่ มีเบิดละ
พี่แม็กเป็นผู้ไปไทยไปเบิ่งโลด
บักโน่ บักโน่ไม่ใช่สู
จากมันไม่นอนหลับเลยจี
รับได้ทุกที่
อย่าพากันแจงแม่ลูกเออเนาะว่าไปทุกทิศทั่วแดน
อยากกินอะไรก็ไปสั่งเลยเดี๋ยวจ่ายเองกันนะ
นะ
อืม ซึ่งผมอาจได้เสียเงินจะละ40 บาท50 บาท
โอ้ย40 บาทถึงดอกคือจะจมเลยเถอะ เมซี่น่ารักเออคำตาสวยเลยพี่น้องดูนะคะดูการสกิลก้าปากอา แดกเข้าไป แดกเข้าไปกระคัก
รูปลูกกับบัตรคุณ
ขันไป ก็พอแล้วมากินของเสาได้พ่อก็กินหน่อยก็ก๋วยเตี๋ยวก็แล้วเอียงก็แล้ว
คุณไม่แต่แล้วสุดแต่
แม่สีน่ารัก จะลืมนะพี่น้องเนื้อผิดวงนี่พบกับ ทีมงานหยองสีเนอร์เรียงลูกเท่าละพี่ ต้าวหยองเรียนเป็นพระเอก
แม่ผมเห็นคำนี้ให้กินบ่
อีอย่างนั้นหัวปลาจะบอกปอบมึง กูเป็นแมวดิ
กินรถให้แล้วตาสว่าง
ไปเอวปวดขาหายยังดีขึ้นแล้วค่ะดีจ้ารอค่ะเมซี่ เข้าเก็บมาจากบ้านหยอง
มื้อนี้ฟรีบ่จิแม่นบ่
บ่มีอันเขาหมายถึงว่าหยองศิลป์แหม
เบิ่งฟรีแม่ทั่วโลก
ตายทีนี้กันใจขาดดนตรีขาเวทีขามาแล้วขอบอ
บาซี่ออกก็
เอาไปซ้ำ
เนี่ย
ฮัมมา
อ๋อ
ใครทำกับข้าวให้ทานซื้อมาค่ะลูกหยอกถาสิเบิงคือสิมวนแท้ ลูกเท่าละพี่ว่า เรื่องเล่าก็จะเป็นแบบนี้เนาะเรื่องละครก็จะเป็นว่า เมียเป็นลูกชายผู้เดียวคือ ต้าวหยองที่หักหลายอย่างไรจะก็หาเงินให้แล้วลูกก็ไปเกเร ไปติดผู้สาวติดยาบอกยาบ้าจังสิ
ไม่กี้เอื้อนเร็ว
ไม่เชื่อ มาดู
ๆอย่างนั้น
199เป็นละครสะท้อนสังคมว่าลูกให้แม่หักลูกหลายส่งเงินให้ตลอดไปตัวว่าเอาเงินไปเรียนนั่นเรียนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อื้อ
ตาย มึงตายอีไหนเอ็นมาดิ มึงจะฆ่าอะไรนะยัดเข้าไป
เออแม่จินมาหา
ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป มึงย้อนเห็นบาปไม่ได้จู
รู้สึกเห็นประมาณโลด
มานี่มานี่เร็ว
เนี่ยมานี่
มานั่งแท่งคุณอีกพวกว่า
เร็ว มานี่
สิไปนอนแล้วแต่ว่า
เร็วเร็วเอา
199
นั่นนะมา
โอ้ยเมาเลยบักคุ้ยเอ้ยเนาะ
เอา นะคือผัวเพื่อนลูก
แฮมมานี่จะไปบอกอย่างนี้โกงกันนะ
เมาเลยสิบัดนี้คือว่าเศร้าแดกแล้ว
นะคือผัวแพ้
โอ้ยบักภาคเอ้ยเนาะ
นามามันมาตรงปกเลยแต่คือไอ้ครับเดี๋ยว
มันคือตายคือเรียกผู้นี้เลย
ไม่แลกเนาะเอานั่นเอา
เป็นหัวชุมือ
มือเล็กเนาะ เนาะเนาะหมอลำบานเฮา
สถานที่แบบ
ดา ดา
นานา บ้านเฮา
ไม่หอดคนหลอกแม่ไงฟังแม่
แล้วก็ เรียนอยู่บ้านนอกแล้วก็สิไปเรียนกรุงเทพก็ส่งเงินไปให้ลูกลูกก็ไปติดยาที่ผู้สาว ไปกีบสาวว่าไปเลี้ยงผู้สาวไปเปย์ผู้สาว
ผูกคอตายไปลวก
พัดเดี๋ยวฮอดมาผูกก็ตายอีปอบมึง
ไปเขาไปเล่น
มันเรียก
เยอะนะเมื่อกี้ไอ้แพทย์เห็นแล้วเป็นผ่าไหมไอ้ไปน้องไปเบิ่งโคตรมาก
อ๋อ
ไปดิแม่มาหาอยู่หอพัก
ไอ้เป็นทนายอยู่นี่
แม่มาหาอยู่หอพัก ลูกบ่หุ่นลูกก็รับว่าอะไรว่าแม่เป็นคนจนว่าอยากอายหมู
เขารับอะไรแม่เป็นกระเทย
อ๋อ แม่มึงบ่
เอา
คือตัวไปแต่อ่างคือตัว
มันเขาติดข้อ
เปิดแล้วไหมอ่ะ
เรามา มันคือตื่นเจ้าแท้
เป็นวันได้ดูไลฟ์สดสนุกมาก ไปสิยาย เจ้าเป็นไผเจ้าจะมาหาข่อย ข่อยเป็นลูกเจ้าเลยอะไรแม่หนีไปแม่ก็ไปแม่ก็ไปตายอยู่บ้าน
อู้ดังกันตอรี่ไอ้ผู้อื่นนั่นเฮ็ดเป็นบาปว่าสันเจ้าของดีคือหยังนี่
ขอบคุณเด้อสาวสเกต
มันเป็นละคร มันเป็นละครไงลูกข้าแต่มึงเลยเป็นองค์อินมาสั่น
พยายามมันหางานเอา
สวัสดีค่ะลูกๆแม่สีสวัสดีค่ะแม่วันเกียงโคราช กินตลา เป็ด
แต่มัน
บักเป็ด
FC มาแล้ว FC จินตลามาแล้วอยู่จินตลามาทำ
เอาฟังมาเอาลองคายไปด้วยพี่
ไม่ดิแม่ไม่ได้ตายดิลูก
เอาคอนเสิร์ตจินตลาเนี่ย
เจมเบอร์ดิ
จะหาเจ้าจะหา
อ๋อข้าวมันไก่อันนั้น ข้าวมันไก่กลับด้าน
เหนื่อยมากก็ไป สาหัสสาหัส
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถมึงเมื่อวานเขาให้อย่าง
นั่นล่ะคอยมีกันแล้ว ไก่ เปิดฉันไม่มีอย่างเดียวเปิดฉันมีแต่ความลึกซึ้ง
เออ
มาหาอีแดง
แรงมีไหมกับมา
เห็นไหมจินตลามาแล้วอ่ะสัน
บอกตัวไปสิลูกก็สิมาลูกสิมาขึ้นมาบ้านนอก มาหาแม่มาขอเงินแม่เอาเงินมาให้คอยเอาเงินไปกูด้วยดิ กติคาแม่มาดิ
แต่เมื่อวาน
ตายแล้ว
ตาเราตา
แต่เมื่อวาน
หาลงมาเลย ใจนี่คือเลย
ลูกก็ติดยาลูกก็สิมาทำลายแม่ แม่ก็สิตาย ตายเนาะแต่ว่าอีหยังเนาะ
แต่เมื่อวานลงเซเว่นลงเซเว่นจะ
เธออยากลองเธอเนี่ยเอาต้นตะลับของท่านเนี่ยไปลองแต่
บ่แม่นบ่แม่นมันเอาฝามันมาบักเกมกูอยากอยู่
ไอ้พวกไก่โพดเขาว่า
อย่างเป็นลูกค้าอย่างนั้น ลูกค้าอย่าง
ร้านโต๊ะกุ้ง
โอ้แต่พวกเดือนมีเดือนหนึ่งสิ
แล้วฉากสุดท้ายตำรวจที่มาจับ ต้าวหยอง ต้าวหยองเป็นคนสัวขาแม่แล้วก็สิล่ำสู่ก็สิให้คนสิให้นำบ่วะ
ปีบ้ายังไม่
คือนานโทรมาแต่บนเนี่ย
นี่แหละการเอื้อนการเอื้อนเนี่ย
มันจะได้นั่งคุยกับแม่ติ๋ม
บ่แม่นแล้วก็กินข้าวคือกันแล้วก็ฝอยคือกันนะคุณ
ก็ขับรถหนีเราค่ะ
เอาปากไปคิ้วไปใส่เบิด
รบแล้ว เมื่อกี้
มันใกล้ๆเองไงพ่อเลยไม่รีบไง สู้ปานนี้6 โมงครึ่งออกแล้วปานนี้
เดี๋ยวนี้มาหาแม่แล้วเนี่ย
พี่เนต
เนต เอิ้นพี่เนตเห็นไหมขอไป
มันไห่เมียงพูด